หนูใส่ผ้าใบมาเมื่อวานไปเยี่ยมเคสไฟไหม้ปวดขา
ค่ะ ปมหมดเดี๋ยวทีละ
อ๋อทีมมเต้ย
ให้คุณน้องเขาถ่ายก่อน
เป็นเพื่อนให้เขา
ทางคนพิการใช่ไหมคะ
ค่ะตามพิการแล้วก็
เห็นพี่แจนนะ
เห็นครับ
แล้วถ่ายแล้ว
ต้นดาวเรืองแม่บ้าน
นี่อยู่สามคนหลังเนี้ยตัวเองและนี่
ได้
มันยืนถือ
ไม่ต้องจ่าย
ยกสูงสูง
จะดูร่มรื่นนะคะเนี่ย แม่บ้านมหาดไทยแล้วก็แม่บ้านกำนันค่ะ
ป้าแตนยกขึ้นหน่อยจ้ะ
ดอกแก้วเป็นสัญลักษณ์เหรอ
แล้วรายได้ส่วนใหญ่มาจากไหนอะก็คือแกะขนมอย่างเดียว
จ้ะไม่มีบางวันก็ไม่มี มะละกอ ดอกแค
อันนี้คือที่ของเราเองใช่ไหมคะ
ของแฟน
คือของทำกะเพราโหระพาขายแล้วไม่ทำขายอะคะ
เขาไม่
ตอนนี้มันขายไม่ได้
ค่ะยินดีค่ะ อันนี้บ้านข้าง
เอากาชาดก่อนเนาะ อยู่ห่างๆยัง
ไม่พอดีอยู่ในกระเป๋า
เวลานั่งเนี่ย
กำนันไม่ถ่ายเหรอ
ไอ้บ้านหลังนี้อยู่กี่คนนะคะ3 คนอ๋อ
ทางของพมจค่ะ มาดูแลอยู่
เดี๋ยวพี่ถือให้ แล้วก็ได้รายได้ยังไงคะก็คนพิการ2
หมอรับรองมาก็ใช่ค่ะอนามัยแค่หมอรับรองเลย ก็จดทะเบียนได้ใช่เนี่ยเขาพูดเอง
อ๋อค่ะ ซึ่งคณะอนุกรรมการเอาเรื่องเข้าแล้วอะค่ะ เดี๋ยวรอ
ใช่ครับพี่ นี่ลองมา
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ไม่เอามะพร้าวไปเรียนรถวันละต้น
แต่เขาไม่มีห้องน้ำ
วันละต้นสองต้น จะได้เอาอันนี้มาจะได้ไม่ต้องไปเล่ค่ะ
สัก40,000ประมาณนั้น
40,000เดี๋ยวกาชาดค่อยว่าอีกทีนึง
ย่อบ้านลง
มันท่วมนี่ไหมคะ
นั่นแม่แดงดูคาบนั่นแหละอ๋อนั่นแหละคาบแดง เขาจะขึ้นบ้านได้ไหม
ไม่ เห็นอันเนี้ยก็สูงกว่าที่เคย
แค่ประมาณนี้
ก็ประเมินราคามาก่อนเราจะได้รู้
โอเคโอเค
อ๋อโอเค ก็เมื่อแม่วินตายอ่ะวินวิชายังมาไม่ได้เลย วิชายังมาไม่ได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เหมือนบ้านใครมาซ่อมให้คะเนี่ยมีหลังคาใหม่
เพราะว่า
ใครซ่อมมา
ตอนที่พายุค่ะ
อ๋อบ้านพัก ขวบไข่
ข้างบนก็ได้
อันนี้ก็ได้นี่ก็ได้เอาซ้อนกันเลยก็ได้ แม่บ้านหัวลอย
มากับแม่บ้าน
แม่บ้าน
ไม่มา
เดี๋ยวประสานให้ค่ะแจ้งว่าให้เขาไปเรียน
มันเป็นทาง
ก็จะมีกศนที่เขาจะมีเรื่อง
พัฒนาฝีมือ
ฝีมือแรงงานนะคะเขาจะเปิดอบรมคือเหมือนให้เขามีวิชาชีพเฉพาะไป